อยู่บ้านเช่าข้าวซื้อก็ไม่แคร์ขอเพียงแต่มีพี่เท่านั้น อยู่กระท่อมปลายนาไม่ว่ากัน จะอยู่คอนโดตึกโตโอลานอยู่ได้ทั้งนั้นสิ่งสำคัญขอให้มีเธอ ศาสนาศักดินามากัน ไม่สำคัญรักมันเสมอ กายและใจมอบให้แต่เพียงเธอจะค้าจะขายก็พร้อมยอมเออสุดแท้แต่เธอนั่นจะคิดจริงใจ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี แม่ใหญ่ไฝทองย่องใหญ่ปลอดภัยไร้กังวลคนประหยัดหมอลำนำวิหกสุผู้สุคนค่ะห่างหายกันไป สัปดาห์กว่าๆนะคะที่บ่ได้อัพคลิปอีหยังเลยทางช่อง YouTube นะคะส่วนมากก็สิโพสต์ทางแฟนเพจนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่ติดตาม ทางเพจ Facebook ทางช่อง YouTube ยอดซับยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อขอบคุณหลายๆจากใจค่ะยายไฝสัญญาว่าเดี๋ยวช่วงเข้าบ้านพักช่วงซ้อม ช่วง หมอลำเข้าบ้านพักแล้วยายไฝสิอัปเดต นะคะความเคลื่อนไหวต่างๆของหมอลำนำวิหคมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้อดใจรอจักหน่อยซะก่อนช่วงนี้ยายไฝยอมรับว่ายุ่งอีหลีค่ะยุ่งอีหยังว่าติยุ่งเพราะว่าลูกค้านวดหลาย ลูกค้านวดหลายแต่ละมื้อแต่ละมื้อสิมีคนจองคิวไว้ล่วงหน้าทุกมื้อเลยนะคะตื่นขึ้นสองโมงเช้านี่ก็ลงมือนวดแล้ว นะคะก็สิไปพักกินข้าวช่วงเที่ยงแล้วก็นวดต่ออีกจนฮอดห้าโมงแลงทุกมื้อก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปบ่ค่อยได้อัพคลิป ค่ะแล้วก็ ศิลปินรุ่นเก่าๆก็บ่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นก็ไปหาแม่ยุพินสายใจไปหาแม่พิสมัยเพชรลมโชยมาแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิได้เข้าบ้านพักกันแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวช่วงเข้าบ้านพักจังสิเฮ็ดคลิป ความเคลื่อนไหวต่างๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องแฟนเพลงที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ยายไฝมากดถูกใจมากดอ่า Subscribe ให้นะคะขอบคุณหลายๆจากใจเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะสำหรับความเคลื่อนไหวของหมอลำนำวิหคกะ พระเอกยายไฝกับโพสต์ลงไปแล้วเนาะอัพให้พี่น้องได้รับรู้แล้วพระเอกการกาละเวกสังกัดหมอลำนำวิหคแน่นอนชัวร์นะคะแล้วก็นางเอกพล้าวนภาพรนะคะแล้วก็พระเอกอีกวิรศักดิ์แล้วก็อีกหลายๆศิลปินปีนี้หลายแน่นอนแล้วก็น้องๆแดนเซอร์ที่มาสมัครใหม่กันหลายค่ะ แดนเซอร์มาสมัครใหม่กันหลายค่ะตลกตลกที่เขามาใหม่ก็มีเอ่อแม่ต้นแล้วก็แม่กอกลอกนะคะมาเสริมทัพอีกแล้วก็ตลกเก่าก็มียายไฝกำนันเพ่ ยายจงอางนี่ก็ยังอยู่เหนียวแน่นคือเก่าศิลปินหมอลำนะคะพอออดบุญชลินไอออดบุญชลินนะคะเคยเอิ่นพอพญาก็เลยเอิ่นติดปาก ออดบุญชลินตุ๊ตู่ประกายดาว ก็ยังอยู่คือเก่านะคะ น้องๆแดนเซอร์มาสมัครใหม่ก็หลายคือกันค่ะ สำหรับ เอ่อเรื่องราวต่างๆก็คือสิผ่านพ้นไปด้วยดีบ่ว่าสิเป็นการเงินบ่ว่าสิเป็น เอ่อดราม่าต่างๆก็ช่วงนี้ก็เงียบไปแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทางวงก็เคลียร์เงินให้กับ เอ่อศิลปินไปแล้วทยอยเคลียร์ให้ส่วนตัวยายไฝบ่เคยคิดว่าหัวหน้าบ่เคยคิดว่าบอสนี่ สิโกงเงินเพราะว่ามันมาติดโควิดมันก็เลยเป็นเรื่องเฮ็ดให้สะดุดไปซื่อๆค่ะถ้างานบ่ติดโควิดถ้าประเทศบ่มีวิกฤตโควิด การเงินก็คือสิบ่สะดุดแล้วก็สิบ่มีปัญหาเพราะว่าช่วงนั้นงานก็กำลังเริ่มเข้าแล้วเดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษาเป็นช่วงเทศกาลที่หมอลำมีงานนะคะแต่ก็มาเจอโควิดก่อนการเงินก็เลยสะดุดแต่ว่าสำหรับของแม่ไฝบ่มีปัญหาหยังนะคะแม่ไฝก็เลยบ่ค่อยเว้าถึงเรื่องการเงินปานใดเพราะว่าของแม่ไฝบ่มีปัญหาเพราะว่าแม่ไฝเบิกมาเรื่อยๆเบิกอยู่เรื่อยๆนะคะ เทื่อละ สี่พัน เทื่อละ เจ็ดพัน เทื่อละหมื่นเทื่อละ ห้าพัน เบิกอยู่เรื่อยๆเงินสะสมแม่ไฝในบัญชีก็เลยบ่ค่อยหลายเพราะว่าแม่ไฝเบิกมาใส่อยู่เรื่อยๆค่ะก็เลยบ่ได้มีเงินค้างนำบอสหลายปานใด สำหรับผู้เพิ่นมีปัญหาคือเพิ่นบ่เบิกค่าโตเลยเพิ่นใส่ทิปใส่เงินจากการได้รับมาไล่เงินสะสมมันก็เลยหลายก็เลยเป็นการ เอ่อเป็นก้อนใหญ่ นะคะก็เลย แต่ก็แต่แต่ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปนี้ก็สิมีตั้งแต่เรื่องราวดีๆเข้ามากับหมอลำนำวิหค นะคะฝากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนติดตามคือเก่างานที่ค้างไว้จากฤดูกาลที่แล้ว ก็สิมาเล่นในฤดูกาลต่อไปแล้วก็งานที่เข้ามาใหม่ ก็หลายพอสมควรแล้วนะคะขอกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ มาเว้า ให้หายคิดฮอดคิดถึงกันซื่อๆดอกค่ะเดี๋ยวช่วงเข้าบ้านพักก่อนอีกบ่โดนบ่นานเดี๋ยวยายไฝเข้าบ้านพักสิอัพคลิปต่างๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณจากใจที่บ่ทอดถิ่มกันขอบคุณที่เข้ามาติดตามยอดซับเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกมื้อถึงแม้ว่าสิขึ้นมื้อละนิดละน้อยแต่ก็ดีใจคือเก่าค่ะขอบคุณคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกคนบ๊ายบาย